วันนี้พามาดู การดักข่าย ในบ่อเรานี่แหละ นะครับ บ่อ 2,500 นะครับสโน สโนสโน สโนลงกินน้ำนะครับสโน เดินเล่นขอบบ่อ ดักข่ายนะครับ7 เซน 7 เซนนะครับ ถ้าตัวเล็กๆเราไม่เอาเราตัวใหญ่ เนาะ ตัวใหญ่ก็จะมีปลารุ่นนี้นะ ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนรุ่นนี้เลย นะครับฝ่ามือเนาะ ฝ่ามือนะ รุ่นนี้แหละ นะครับ กำลังไข่นะ โน่นเลยถูกอีกแล้ว สอง สอง สองป่ะ หลุดหลุด มันใหญ่เกิน มันใหญ่เกิน อู้ อู้ อู้โอ้ยเกือบโดนหัวเกือบโดนหัว เกือบโดนหัว เออ
ผมไม่อยู่ใกล้มันเต็มหัวเลย
เออ ออกจากแหนะครับตัวประมาณ7 โล 7-8 โลแหละ ดีถ้า
เขียวอยู่เลยแหละ
ถูกหัวสลบเหมือดนะ ถ้าถูกหัวสลบเหมือดเลยแหละ ตัวใหญ่แล้วครับเมื่อกี้ปลากระปลาไม่รู้ น่าจะเป็น ปลาตัว ปลากระโห้แหละ ปลาเก็ดนะ ปลาเก็ดตัวเบลเลอร์เลย ก็มีหลายตัวครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่เท่าเด็ก มีหลายตัว นะครับผม มันเป็นบ่อเก่า คือเขาขุดบ่อเขาก็ขุดต่อกันเนาะ บ่อโครงการ เขาขุดต่อกัน นี่ได้กี่ตัวแล้วครับ ได้ในถังนี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปดูในกะละมัง ในถังนี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปดูในกะละมัง ไอ้คนนั้นก็เล่นน้ำ เดี๋ยวไปดู ตอนนี้ก็สูบน้ำรดผักรดของอยู่ครับ เนี่ยพริก รดพริก พริกขี้หนูนะครับ ไปดูปลา ปลา นี่มะเขือเทศก็เยอะแยะเลยนี่ ดูปลาเนี่ย เนี่ยไง นี่ไง นี่ไง ปลาตะเพียนสดๆ ปลาอีปือนะครับผม สวยงาม นี่ก็ 2 ตัวโลแล้วมั้ง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เมื่อกี้ถ้าได้ตัวใหญ่เดี๋ยวจะให้ดู แต่เอามันไม่ได้ครับ มันกระโดดออกจากแหเนาะ ใส่ข่ายก็ไม่ติดหรอก เพราะตัวมันใหญ่เกิน ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ